สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูคมเหมือนเดิมนะครับในรายวิชาสุขศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับเราจะพบในเนื้อหาของเรื่อง ครอบครัวที่หลากหลายนะครับเราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ ครอบครัวนะครับหมายถึงคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะครับมีความสัมพันธ์กันนะครับทางการแต่งงานทางสายเลือด ทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมและพ่อแม่บุญธรรมหรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนะครับสมาชิกในครอบครัวประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกหรือพ่อกับลูกแม่กับลูกปู่ย่ากับหลานตายายกับหลานหรือผู้ปกครองกับเด็กนั่นเอง แต่บางครอบครัวก็จะมีลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่ บางครอบครัวก็จะมีสมาชิกประกอบด้วยพ่อแม่เออประกอบด้วยพ่อลูกและผู้ชายที่เป็นคู่ชีวิตของพ่อหรือแม่ลูกและผู้ผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของแม่นะครับซึ่งครอบครัวเนี่ยเรามีความหลากหลายนะครับไม่จำเป็นจะต้องพ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายายพ่อแม่ ลูกหลานหรือ แต่ซึ่งในปัจจุบัน พ่อ อาจจะมีแฟนเป็นผู้ชายพูดกันง่ายๆนะครับแล้วก็มีลูกหรือแม่อาจจะมีแฟนเป็นผู้หญิงแล้วก็ลูกนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นความหลากหลายของชีวิตในสังคมปัจจุบันนะครับเราไม่มีกีดกันนะครับ การที่มีครอบครัวที่อบอุ่นนั้นนะครับสมาชิกในครอบครัวจะต้อง ให้ความเคารพนับถือไว้วางใจกันเด็กควรจะเชื่อฟังคำสอน ของผู้ที่มี อาวุโสมากกว่านะครับมีความรักใคร่เอื้ออาทรให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองด้วยความรับผิดชอบเพื่อเป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั่นเอง หนึ่งเลยนะครับความสำคัญของครอบครัวการอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับเพศและใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุข ผลของการมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ ทุกคนในครอบครัวมีความรักความสามัคคีกัน สมาชิกในครอบครัวใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมในการปรับตัวเข้ากับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สังคมเกิด ความสงบสุขเพราะทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ได้รับ การอบรมสั่งสอนจากครอบครัวนั่นเองนะครับ สอง การสร้างสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว หนึ่ง นะครับสมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่และเอื้ออาทรต่อกันให้ความช่วยเหลือและการดูแลเอาใจเอาใจใส่กันอยู่เสมอ สอง สมาชิกในครอบครัวปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเอง สาม สมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือมีความกตัญญูรู้จักการไปลามาไหว้นะครับ สี่ สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเป็นประจำเช่นรับประทานอาหารพร้อมกันช่วยกันทำความสะอาดบ้านเป็นต้น ห้า สมาชิกในครอบครัวยอมรับการปฏิบัติตนตามความเชื่อและค่านิยมที่แตกต่างกัน หก สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมและยอมรับในการตัดสินใจร่วมกัน เจ็ด สมาชิกในครอบครัวใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะต่อกัน แปด สมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดและดูแลรักษาทรัพย์สินสมบัติของครอบครัว นะครับการแสดงความคิดเห็นร่วมกันทำให้เกิดความสามัคคีในครอบครัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราปฏิบัติตามอย่างเดียวใครสอนบอกอะไรบอกอะไรทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ ปู่แสดงปู่ย่าตายายแสดงความคิดพ่อแม่แสดงความคิดแล้วตัวเราแสดงความคิดหาจุดกลางที่ทุกคนพอใจนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ สาม การปฏิบัติการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัว สมาชิกในครอบครัวนะครับ การปฏิบัติตนตามหน้าที่หนึ่งเป็นผู้นำของครอบครัว สอง รับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว สาม ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว เช่น จัดหาอาหารเครื่องนุ่งห่มหรือสุขอนามัยของลูก สี่ แก้ไขปัญหาครอบครัวเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัว ห้า ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หก อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี รวมทั้งชื่นชมและให้กำลังใจในเวลาที่เหมาะสม เจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนแนวทางการศึกษาของลูก แปด คอยป้องคอยดูแลและป้องกันจากอันตรายแต่ไม่เป็นการทนุถนอมมากจนเกินไปจนขาดประสบการณ์ในการเรียนรู้ด้วยตนเอง นะครับสมาชิกในครอบครัวนะครับ หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้านเท่าตัวเองจะทำได้ มีความรับผิดชอบตั้งใจเรียนหนังสือ รู้จักอดออมและใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด มีความกตัญญูกตเวที ช่วยและช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในครอบครัว เคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวมีหน้าที่อะไรปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ หนึ่งนะครับอบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม สอง ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้ สาม ให้ความรักและการดูแลลูกหลานให้ประพฤติตนเป็นคนดี สี่ ช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัวและเป็นที่พึ่งพาของลูกหลาน ห้า ปฏิบัติตนเป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้คนในครอบครัว นะครับ ครูเองนะครับก็มีแบบฝึกหัดหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นงานที่สามเรื่องวิธีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างคุณธรรมที่ปฏิบัติตนตามคุณธรรมที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นสองคุณธรรมด้วยกัน และอธิบายผลที่เกิดขึ้นตามความคิดจากนั้นออกมานำเสนอนะครับอันนี้เราก็ไม่ต้องนำเสนอเราก็ส่งครูเลยนะครับ คุณธรรมที่หนึ่ง คุณธรรมและวิธีการปฏิบัติตนให้ ครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นคุณธรรมอะไรดีครับ ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่เคารพเคารพการตัดสินใจ หรือปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ เลือกมาสองคุณธรรมแล้ว สิ่งที่คิดว่าผลที่มันจะเกิดขึ้นกับตนเองเกิดผลอะไรครอบครัวเกิดผลอะไรและสังคมเกิดผลอะไร นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ ฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องบทบาทหน้าที่ในครอบครัวนะครับหวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนนะครับอยู่บ้านนะครับแล้วก็ทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอแล้วไว้พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ